สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะนำเหรียญสตางค์รูนะครับอีกหนึ่งพศนะครับมาพูดคุยแล้วก็บอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับ ทั้งราคาแล้วก็ ประวัติแบบคร่าวๆนะครับสำหรับราคานี่ครูโด่งก็จะมาพูดคุยถึงที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับแล้วก็ตามตลาดนัดเท่าที่ครูโด่งเห็นมานะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับเหรียญสตังค์นะครับอย่างที่เพื่อนๆพอจะทราบอยู่ว่าเหรียญสตางค์รูเนี่ย มีใช้กันมานี่นานแล้วนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆนี่ก็เริ่มมีสตางค์รูแล้วแต่สำหรับเหรียญที่ครูโด่งนำมาให้เพื่อนๆดูนี่นะครับนั่นก็คือเหรียญสตางค์รูชนิดราคาครึ่งสตางค์นะครับนำมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะคิดว่าหลายๆท่านนะครับที่ไม่ใช่นักสะสมจริงอาจจะคิดว่าเฮ้ยเหรียญสตางค์เนี่ยมันมีเฉพาะที่เป็น ลักษณะคือเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับแต่ว่าเหรียญครึ่งสตางค์ของเราก็มีนะครับในประเทศไทยเราเคยมี การใช้อยู่นะครับ นี่คือเหรียญครึ่งสตางค์นะครับ เดี๋ยวครูโด่งให้เพื่อนๆเห็นชัดๆอีกทีหนึ่งนี่ เหรียญอาจจะเล็กนิดนึงนะครับนี่คือเหรียญครึ่งสตางค์นะครับสำหรับเหรียญครึ่งสตางค์นะครับ ก็ จะมีอยู่สองรุ่นนะครับแต่ว่าผลิตในปีเดียวจะผลิตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ผลิตเพียงแค่ปีเดียวเพราะว่าเหตุการณ์ในสมัยนั้นคือข้าวยากหมากแพงนะครับทางรัฐบาลก็แก้ปัญหา จากเหรียญหนึ่ง สตังค์ก็ให้มาเหลือเหรียญครึ่งสตังค์นะครับเพื่อให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยช่วงนั้นนะครับสามารถมีเงินใช้ได้ นี่คือประวัติแบบคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นั้นจะผลิตออกมาอยู่สองรุ่นก็คือรุ่นที่เป็น ศูนย์นะครับ สองสี่แปดศูนย์ ศูนย์จะมีวงรีแล้วก็วงกลมนะครับ นี่สำหรับเหรียญ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นศูนย์ลีอย่างที่ครูเอ่อที่ครูโด่งนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนี่ศูนย์ลีนี่จะอยู่ที่ สิบสองล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ สำหรับราคา ถ้าเป็นศูนย์ ลีแบบนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถือว่าราคาไม่สูงกับระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ นี่คือเหรียญครึ่งสตางค์สำหรับศูนย์กลมนะครับถ้าเป็นศูนย์กลมนี่จำนวนการผลิตนี่ไม่แน่นอนนะครับไม่ชัดเจนเพราะว่าในหนังสือก็ไม่มีแล้วก็ จำนวนก็ไม่ชัดเจนนะครับจึงมีราคามากกว่าที่เป็นศูนย์ลีนะครับ ศูนย์กลมนี่ถ้าราคาประเมินนะครับเบื้องต้นก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนี่คือข้อมูลนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญครึ่งสตางค์ที่ครูโด่งเห็นอยู่ตามตลาดนัดนะครับเหรียญนี้เกือบห้าร้อยบาทเลย นี่แต่ถ้าเกิดในกลุ่มของนักสะสมก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าสวยๆหน่อยก็สองร้อยบาทนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ไม่ค่อย เอ่อนำออกมาใช้ในสมัยนั้นนะครับก็มีใช้บ้างแล้วก็เป็นระยะเวลาสั้นๆจึงทำให้เหรียญนี้ มีคงสภาพอาจจะค่อนข้างใหม่แต่ถ้าเกิดมีการปลอมแปลงหรือเปล่านั้น ครูโด่งเบื้องต้นที่ครูโด่งอยู่ในกลุ่มของนักสะสมยังไม่มีการปลอมแปลงนะครับสำหรับเหรียญประเภทนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจเลย นี่ครับเหรียญครึ่งสตางค์เศษหนึ่งส่วนสองสตางค์นะครับสยามรัฐ จึงนำข้อมูลมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆแล้วก็ราคานะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ